ครับวันนี้เราจะไปเก็บไข่เป็ดกันนะครับ แต่เช้าเลย อาจจะมืดไปนิดนึง หิ้วอาหารเป็ดเหมือนเดิม มาดูสิว่าวันนี้เราจะได้กี่ใบ มืดมาก ยังเช้าอยู่ ตอนนี้ประมาณ6 โมงนะครับ ตามแม่ไปเลยครับ เป็ดตื่นมาทักทายเราแต่เช้านะครับ เป็ดคิดถึง แม่ปิดละ ข้ามสะพานครับ เราจะตกสะพานไหมเนี่ย โอ้ โอ้ เจอไข่เป็ดแล้ว ไข่เป็ดครับไข่เป็ดมาแล้ว นี่นะครับมาไข่กองกันอยู่นี่เต็มเลย นี่มี53 ใบ อีก2 ใบ ทางนี้อีกเยอะเลย ไม่ ต้องได้ถึง20 ใบแน่เลย
4 5 6
นี่นะครับ เจ้าของไข่ กินอาหาร ทานอาหารเช้า
7
นี่ไงแม่ใบหนึ่งอ่ะ
น้องมันตื่นฮะ
เนี่ยใบหนึ่งอ่ะ
อะไรนะ
มาทางนี้ก่อน อุ้ย กินข้าวเช้ากันนะครับ ทานอาหารเช้า เราจะไปนับไข่ เราเก็บไข่เสร็จแล้ว
เป็ด23ตัวได้21ใบ
โอ้โห วันนี้เราได้ไข่21ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับให้ดู นี่ไง2 4 6 8 10 2 14 16 18 20 2 4 6 8 10 2 14 16 18 20 21ใบนะครับ เป็ด23ตัว วันนี้ได้21ใบ ไปให้อาหาร เป็ด เด็กกันนะครับ เป็ดสาว คอกนี้ยังไม่ไข่เลย อร่อยเหาะ
ตามเปลือกไข่ใส่ด้วย
พวกนี้ก็ใกล้ไข่นะครับ ใกล้ไข่เต็มที่แล้ว
เยี่ยม
ฮะ
ตำเปลือกไข่ให้ด้วย
อันนี้ใส่เปลือกไข่ด้วยนะครับ ใส่เปลือกไข่ด้วย มีแคลเซียม เสริมแคลเซียมนะครับ ตามเปลือกไข่ใส่ด้วย อาหารผสมเหนนะครับ อร่อยนะครับ กินใหญ่เลย นะครับ อะไรเหาะ ไอ้ตัวนี้มันยังไม่เริ่มไข่เลยใช่ไหมแม่
ยัง
ยังไม่มีไข่สักใบนะ
อืม
ใกล้แล้วนะครับเริ่มโตแล้ว ปีกเริ่มออกจะสุดแล้วนะครับ
โอ้ย
น่าจะประมาณปีใหม่ ปีใหม่น่าจะเห็นไข่ นะครับบรรยากาศยามเช้า ยุงเยอะมาก
ตะวันกำลังจะขึ้น
นะครับหน้าบ้านสวน สวนรอบบ้านนะครับ มีบ่อน้ำ สวนกล้วยด้วย กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปดู สวนกล้วยเราเหมือนเดิมโอ้โหหน่อขึ้นเยอะมาก ต้องตัดให้เป็ดใช่แล้ว อันนี้คือหลังบ้านนะครับ นี่สวนหลังบ้าน เขามีต้นพริกแอบอยู่ ไก่ก็มีนะครับ ไก่ชนครับ ชนก็ได้ต้มก็ได้นะครับ อร่อยด้วย ไก่ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปนับไข่กันดีกว่า จะทำหน้าที่นับไข่นะครับ เดี๋ยวจะมาเช็ดไข่กัน สองใบ
เช็ดก่อน
สองใบ สองใบ นับก่อน สี่ใบ สี่ใบ หกใบ แปดใบ 10ใบ สองใบ 14ใบ 16ใบ 18ใบ 20ใบ เหลืออีกหนึ่งใบ 21ใบ วันนี้ได้21ใบนะครับ เป็ด23ตัว แม่เช็ดไข่ แม่เช็ดไข่แล้ว
ขี้แห้ง เปื้อนขี้ มันไม่มีฟางรอ
ไม่ซื้อฟางมาลอง เดี๋ยวมันก็เละฝนตก ยุงเยอะมากนะครับ ดึงใบใหญ่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับเดี๋ยววันหลังจะพาไป หาอาหารเป็ดไปตักแหนกัน ครับคลิปนี้บ๊ายบาย